สวัสดีครับ กวีนะครับ จากเพจอสังหาริมทรัพย์ง่ายๆได้เงินล้านนะครับ by คุณกวี วันนี้พามาอัปเดตหน้างานหลังจากที่งานคานเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ งานเทคานนะฮะ พองานคานเสร็จเนี่ย ด้วยระยะเวลาของคานเนี่ยอาจจะต้องรอ ห้าถึงเจ็ด วัน เพื่อให้คานเซ็ตตัวอยู่นะครับ ในขณะที่รอคานเซ็ตตัวให้เสร็จ เพื่อให้เกิดความแข็งแรงในด้านโครงสร้างนะครับ เราก็ขึ้น งานเสาต่อเลย ลักษณะงานเสาเนี่ยก็จะเหมือนงานคานเลยครับ ก็คือเราจะต้องก่อ เราจะต้อง ทำแบบ มีแบบเข้ามานะครับ แบบเข้ามาตั้งขึ้นไปนะครับ แล้วก็ล็อกแบบ ทีเนี้ย ความสำคัญของ เสาเนี่ย ก็คือ การเช็คดิ่ง หรือการตั้งศูนย์นั่นเองนะฮะ การตั้งศูนย์เนี่ยมันมีอยู่สองแบบก็คือสมัยก่อนเนี่ย หรือแม้แต่ทุกวันเนี้ยครับ ก็ต้องใช้การเช็คดิ่ง แต่ของเรามีเหนือกว่านั้นนะครับ ช่างเราเนี่ยมีเนี่ยฮะ เครื่องเลเซอร์ เลเซอร์เนี่ยมันจะยิงไปตามมุมเสา แล้วก็ตามแนวระยะเสาที่เป็นแนวตั้งกับแนวนอน สองมุมนะครับ ทีละสองมุมเลย ช่างเรามีสองตัวนะฮะ เครื่องมือเราถือว่าครบมาก พอได้เลเซอร์เนี่ยระยะมันจะแม่น และแม่นมากด้วยนะครับ พอได้ระยะแม่นนะเนี่ย ช่างเขาจะช่างเขาก็จะจะล็อกจะล็อกนะฮะ ล็อกเสาล็อกแบบ ล็อกที่ตรง พื้น ตรงที่เป็นโคนเสานะฮะ ไล่ไป แล้วก็ล็อกข้างบน เอาให้อยู่ เอาให้นิ่งนะครับ เพื่อที่ว่าเวลา ที่ช่างเนี่ย กรอกปูนลงมาในลักษณะ คือคล้ายๆกับการเทคานนี่แหละ แต่นี่คือการเทเสา นะครับ มันก็จะได้อยู่ พอเราเทปูนไปได้ในระดับหนึ่งแล้วเนี่ย เราจะต้องมีการเช็คดิ่ง หรือเช็ค เช็คศูนย์นะฮะ ตั้งเสา ตั้งมุมให้ถูกต้องอีกรอบหนึ่งด้วยเลเซอร์นะครับ ช่างก็จะมาปรับอีกทีหนึ่งเพื่อความถูกต้องนะครับ ดังนั้นนะเสาก็เลยจะได้ไม่ต้องเสียศูนย์ อ่า ง่ายๆเลย มาดูกันนะครับ ตอนนี้ช่างเราทำอะไรอ่ะ มาดูกันง่ายๆกัน นะครับ ตามมาเลยครับ เห็นไหมฮะ ดูไหมอ่า ตามดูนะครับ หลังจากที่ เราได้มุมเรียบร้อย ได้การตั้งฉากเสานะฮะ ช่างก็จะมาล็อกเสาอีกทีหนึ่ง ซึ่งแบบเสาของเราเนี่ย สมัยนี้นะครับ ก็คือ ใช้ ใช้เป็นแบบเหล็กล็อกเลยเนี่ยฮะ ล็อกด้วยตัวเหล็ก ตัวเหล็กอยู่ แล้วก็ค้ำด้วยไม้ยูคา ค้ำให้มันได้ฉากนะ แล้วก็ที่พื้นนะ ที่พื้น ที่โคนเสานะ ก็ต้องเป็นแบบนี้ ทุกตัวนะครับ ต้องทำให้ตรงนะ วันนี้ช่างก็ไล่เช็ค เรา เราเราเวลาเรามาดูเนี่ยเราสามารถไล่ด้วยระดับสายตาของเราก่อนก็ได้ว่าเสาทุกต้นเนี่ยมันตรงหรือว่ามันได้ฉากไหม อ่าจะได้ จะได้ confirm อีกทีนึงนะครับว่า ไม่หนีศูนย์นะครับอ่ามาดูด้านหน้ากัน ผ่านไปประมาณสิบวันนะครับ แบบเสามาละ รวดเร็ว เดี๋ยวรอคานเซ็ตตัวนะครับเราถึงจะทำพื้น พื้น พื้นของเราเนี่ย ไม่ถ้าไม่ใช่ส่วนที่เป็นห้องน้ำ และไม่ใช่ส่วนที่เป็นอ่าโรงจอดรถนะครับ เราจะใช้การวางแผ่นพื้นแล้วก็เทท็อป อีกทีหนึ่งนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเวลาอัปเดต พรุ่งนี้เวลาประมาณสักบ่ายโมงเนี่ยเดี๋ยวเขาจะมาเทเสาหล่อเสาให้เรา ถึงเวลานั้นเดี๋ยวผมจะมาอัปเดตให้อีกทีนึงนะครับเราเจอกันครับ